รายการต่อไปมาดูกันจ้ะพี่รายการนี้เปิดออกมาเป็นเปิดออกมาเป็นรายการนี้พบกับ รายการอะไรแตกหรือเปล่าแตกไหมสองร้อยห้าสิบบาทมากับเรียบร้อยครับใช่แน่ๆใช่แน่ๆไอ้ช้อยโดนแล้วโอ้โห นวโรหะหน้ากากเงินหลังเงินครับบิดละลอยมาแล้วจะพี่พระเอกมาจนได้ พระเอกมาอีกแล้วโอ้โห แตกตะพึดตะพือแตกไม่มียั้งเลยพ่อแม่พี่น้อง แตกไม่มียั้งเลย เอานะครับรายการนี้โอ้โหนาวาหน้ากากเงินหน้าหลังครับ หนึ่งพัน บาทครับ สองพัน ครับ สองพัน พี เอส ยู ที เอ็น ขอบคุณมากครับพี่เลขโค้ด lucky number เลขโค้ดสองหลักสองตัวห้าสิบสามครับพ่อแม่พี่น้อง ห้าสิบสามครับรายการนี้โอ้โหเลขไม่ข้ามร้อยเลขไม่ข้ามร้อยโอ้โห สุดยอดสุดยอดโดดมาแล้ว สองพัน จ้ะพี่ สองพันห้า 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 อย่าไปยอมกันจ้ะพี่จ๋าโดดมาแล้ว สองพันห้า หนึ่งพันสามร้อย ไม่ทัน หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย ไม่ทัน หนึ่งพันห้าร้อย ไม่ทันนำขึ้นมาที่ สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทพี่เบนซ์ครับ สองพันห้าร้อย บาทพี่เบนซ์เลขโค้ดห้าสามครับสองหลักสองตัวเลขไม่ข้ามร้อยรายการนี้จัดสร้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญแล้วเลขโค้ดต้นๆผมบอกเลยเป็นอะไรที่สุดทะลุซอสไปแล้ว สองพันเจ็ดร้อย บาทพี่ธีรยุทธ์นวะภัยเงินนะครับออกไปยังครับนะฮะยังไม่เจอเลยพี่นวะภัยเงินผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวต้องรอดูนะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะพี่ว่าลังนี้มีหรือเปล่านะครับรายการนี้ สามพัน บาทครับ สามพัน บาทโดดมาแล้วพี่ L R O N เอาแล้วครับรายการนี้ สามพัน ครับ สามพัน บอครับไปกันต่อได้เลยพี่นวะโลหะหน้ากากเงินหน้าหลังรายการนี้ สามพัน บาทครับมีผู้ใหญ่ใจดีโดดอีกไหมครับขอบิดละร้อยนะพี่นะใครอยากได้โดดมาเลยพี่ สามพัน บาทเอาเดินเวลานับให้ครับอย่าไปยอมกับพี่นับห้าครับเลขสวยๆแบบนี้มาแล้วนาทีปีหนจะเจอพี่แล้วตอนนี้หายกหลังไม่ได้แล้วนะนับสี่ไปกับพี่เอาครับรายการนี้ สามพัน บาท สามพัน บาทนับสี่ครับ สามพัน บาทนับสี่ครับโอ้โหรายการนี้เลขโค้ดห้าสิบสามแอดมินเขียนเลขมานะครับ เลขโค้ดห้าสิบสามจ้ะพี่นะครับหลวงพ่ออะไรครับไม่ใช่หลวงพ่อจ้ะพี่อันนี้จะเป็นเทพพระโพธิสัตว์ครับเทพพระโพธิสัตว์พังพะกาฬจ้ะพี่นะครับนะเจ้าสัวพันล้านนะครับนี่เลยพี่บอยท่าพระจันทร์จัดสร้างครับโอ้โหแต่ผมชอบด้านหลังมากเลย ด้านหลังนี่โคตร
ที่ยากมากเนี่ยเลขสองตัวเนี่ย
โคตรสวยเลยนะ สวยมากๆนะครับเลขโค้ดห้าสิบสาม สามพัน บาทครับ สามพัน บอครับมีใครไปต่อไหมจ๊ะพี่ สามพัน บาทเอาอย่าไปยอมกันจ้ะพี่รายการนี้เลขโค้ดห้าสิบสาม สองหลักสองตัวเลขไม่ข้ามร้อยนี่ผมบอกเลยเป็นอะไรที่สุดๆนะครับนับสามจ้ะพี่รายการนี้ สามพัน นับสองครับรายการนี้ สามพัน บาทนับหนึ่งจ้ะพี่นะฮะใครไม่มีบิดแรกนำงดยิงงดปาดนะพี่นะบ้านฟ้ารู้ๆกันอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นหลักเดียวไม่ว่าจะเป็นเลขเบิ้ลเลขตองเลขเรียงนะครับนะพี่เอ้ยทะลุไปไหนต่อถึงไหนแล้วรายการนี้ สามพัน บาทครับมีใครไปต่อไหมครับพี่ โดดมาเลย สามพัน แล้วก็ สามพัน ครับใส่มาเลยพี่เอาเร็วครับรายการนี้ อยู่ที่พี่ตัดสินใจนะครับขอให้โชคดีจ้ะพี่น้องขออนุญาตนับศูนย์ครับ สามพัน บาทรายการนี้ส่งสัญญาณนับลิงไปเลยพี่โค้งสุดท้ายครับ สามพัน บาทนับลิงครับ เอาแล้วพี่รายการนี้ สามพัน บาทเลขโค้ดห้าสิบสามส่งสัญญาณนับลิงครับณวะรายการที่สิบเอ็ดเป็นรายการบนสุดของโซนหน้ากากเงินนะครับพี่จ๋าหน้ากากเงินไม่ธรรมดานะครับหน้ากากเงินไม่ธรรมดานะครับรายการนี้ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สุดๆด้วยเป็นหน้ากากเงินยวงนะครับหน้ากากเงินยวงคืออะไรนะครับนะคือเนื้อเงินสมัยรัชกาลที่ห้ารายการนี้นับห้ารายการนี้นับสี่รายการนี้นับสามนับสองนับหนึ่งนับศูนย์ไม่มีใครให้มากกว่านี้เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาปิดเอง ไม่มีใครให้มากกว่านี้น้องขออนุญาตส่งสัญญาณคำว่า สามพัน บาทจบการประมูลครับโดดให้ขาดปาดให้แม่นเลขสวยแบบนี้เป็นของพี่แล้วนะ จบไปเลยจบไปครับโอ้โห เบามาก เรียบร้อยเรียบร้อยหวานเจี๊ยบเลย สามพัน ครับจังหวะนี้ สามพัน บาทจังหวะนี้เรียบร้อยครับ สามพัน บาทจ้ะพี่กราบขอบพระคุณที่เมตตาครับพี่ชายขอบคุณมากครับผู้ใหญ่ใจดีโดดโดดขาดเลยไม่เป็นไรพี่ใครไม่ทันไม่ว่ากันครับ สามพัน บาทครับโอ้โหเรียบร้อย สามพัน บอเอาพี่ชาย capture ได้เลยครับสาม สอง หนึ่ง capture สาม สอง หนึ่ง capture สาม สอง หนึ่ง capture ขอบคุณมากครับกราบขอบพระคุณที่เมตตาจ้ะพี่ สามพัน บาทครับนวะหน้ากากเงินหน้าหลังเลขโค้ดห้าสิบสามจ้ะพี่ เดี๋ยวสักครู่นะ สักครู่นะพี่เดี๋ยวผม ติดไอ้นี่ก่อนพอดี <laughs> กราฟิกข้างหลังมันร่วง ไอเนี่ยมันร้อนจัดไงมันทำให้มันละลาย แล้วกาวไม่เหนียว ขอบคุณมากครับพี่ สามพัน บาทครับ พี่นัทขอบคุณมากครับนะครับขอบพระคุณสำหรับดอกกุหลาบนะพี่ขอบคุณมากครับอ่ะไปจ้ะพี่ สามพัน บอกราบขอบพระคุณที่เมตตาครับ